ไม่เยอะมาก
ใช่เหรอเธอดูชื่อดีๆนะ
เออ ร้านนี้แหละ
อ๋อ
พนักงานถือน้ำค่ะ
โอ้เธอ ออกแนวคิด
ไม่เหมือนเดิม สวัสดีทุกคนวันนี้เรามีนัดทานข้าวกับเพื่อนเจอกันอีกแล้ว เนี่ยคนเนี้ยหน้าเดิมๆนี่แหละ
เอาวันนี้มาสไตล์ไหนคะวันนี้มาสไตล์ฮิปสเตอร์นะคะแล้วเธอมาสไตล์ไหนคะ
เซ็กซี่ค่ะ นี่หันทางนี้
เออ สวยนะคะ
สวย
สวยระยะไกลอะดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย
ดูหน้าค่ะดูหน้า
ดูหน้าค่ะดูหน้า ดูก้นนางค่ะก้นอะดูข้างหลัง สวยระยะ 100 เมตร
สวยค่ะ วันนี้บอกก่อนว่าวันนี้เราได้นานแล้วแหละ
ได้เลยค่ะ
เราได้บัตรของขวัญกินข้าวฟรี 25 ยูโร
โย่วันนี้ไปกินข้าวฟรี
วันนี้เราก็จะไปกินข้าวฟรีกันนะทุกคน
คือเราได้25 ยูโรแต่เราจะกินเกินกว่านั้น <laughs> แน่นอน
<laughs> เราอาจจะมีดื่มเล็กน้อย
ไม่เล็กน้อย
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยนะ
เราคอยดูตอนเย็นว่าเมาไม่เมานะคะ
<laughs> วันนี้อากาศร้อนมากอ่ะ
เออ
32 องศาปะวันนี้
ดูครีม กันแดดน่ารักมาก แบบพกพาค่ะ
โอ้ยทาครั้งเดียวก็หมด
เออไม่เป็นไร
ตอนนี้เราเดินใกล้จะถึงร้านแล้ว เดินลงไปข้างล่างถึงแล้ว
โอเค
นี่เดินมาถึงหน้าร้านแล้วดู ให้ดูร้านติด หญ้าระเบียง <laughs> เรียกว่าอะไรวะ
ดีนะ
นี่ร้านติด แม่น้ำเลย
แม่น้ำแสนแสบไหม
เออ
เงียบนะ
วันนี้ก็ถือว่าคนก็ ไม่เยอะมาก
ใช่เหรอเธอดูชื่อดีๆนะ
เออ ร้านนี้แหละ
ที่บ้านมีชา
เรากำลังจะเดินเข้าไปในร้านนะ
เอาป้ายมาดู เราไปข้างบนไหม
ซื้ออะไรอ่ะ
ไม่ซื้อค่ะมันให้อะไรไม่ได้ ส้มชิ้นหนึ่ง ต้อง
พนักงานถือน้ำค่ะ
โอ้เธอ ได้3 แก้วฉันได้แก้วเดียว
เอา
แล้วแต่ใครกิน
คืนนี้ฉันกินน้ำหวานไปหลายแก้วเลย ฉันกินคนเดียว
เนียน เฮ้ยมันทำความสะอาดแล้วไปตรงนู้นไหม
บริการหมุนเองอะ
โทรศัพท์
โอ้ย
อันนี้นางร้ายวันนี้แต่งตัวมาร้ายมาก มาดื่มน้ำส้ม
ร้อนมากค่ะ
นั่นพวกพี่ไปอยู่ทางโน้นฝั่งโน้นน่ะ และพวกไอ้พวกผู้สาวขึ้นไม่ผู้บ่าวขึ้นไม่คน 17 18
Morjes. Kanaburger. Chicken burger.
และ Kiitos เดี๋ยว
Yes. Ja wings.
เธอลืม
Hyvää ruokahalua.
Kiitos เดี๋ยว
Kiitos.
Kiitos เธอฉันลืมชอบ
อาหารมาแล้วนี่ chicken wings เพื่อนกินเบอร์เกอร์
ไม่ได้อ่านนะเธอว่าตรงนี้มันมี ไก่สลัดด้วย
มีหนูดูในเน็ตมาแล้วหนูถึงอยากกินไก่ chicken wing อ่ะ
เออเอาชอบไหมเผื่ออยากได้
ไม่ไปล้างมือ
ไม่เอาเอามือไม่ไงผ้าเช็ดมือเธอ
ไม่หนูจะไปล้าง
เปลี่ยนได้ไหม เสียใจด้วยเปลี่ยนไม่ได้แล้วครับไม่เป็นไรฉันไปกินร้านอื่นต่อก็ได้
กินทั้งวันเหรอวันเนี้ย
อ่ะ
วิเออว่ะดีว่ะนี่มันมีผ้าเช็ดมืออะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
แล้วเราก็เช็ด ห้าชิ้นเยอะมาก
อยากชิมไหม
เปรี้ยวอ่ะ
เคยไปกีบ้าไหม
อะไร
ร้านกีบ้า ร้านนู้นเนี่ยฝั่งนู้น
เคยจำชื่อหรอบ้านร้านไหนอะไม่เคยรู้จักชื่อหรอก
มีไก่ด้วยก็มีไก่ด้วยแต่ว่ามันไม่ราด
อืม ไก่ชิ้นเล็กนิดเดียว
ลูกพี่มันชอบไปร้านนู้นเพราะว่า มันไม่ได้ราดมันเป็นโรยเกลือ มันมีน้ำจิ้มนะ
อืม แดดโคตรร้อนอ่ะร้อนมากจริงๆอ่ะเออเนี่ยตรงเนี้ยลมเย็นมาก
แต่ลมมันเย็น อยู่ตรงนี้ทั้งวัน
เออตรงนี้น่าปูเสือนอนมากอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะนี่ ตรงนี้เลยเนี่ย
อืม
ร้อนเราไปหาอะไรดื่มดีกว่า
ไปไปไป
เรายังไม่เมา
เธอ
ไป
ฉันอยากกินอะไรอ่ะทอด
อีกแล้ว
<laughs> ไม่หรอกไม่แต่ว่าเวลานั่งมันก็อยากกินไง
เออ
ไปร้านนู่นไปมีไก่ทอด
ไป
โอเคร้านสุดเลยนะ
เดินตรงไป
โอเค
โอ้ย
ที่เป็นคุณ
ตอนนี้เราก็ให้แฟนมารับกลับบ้านเพราะว่าเราหาของกินแล้วไม่มีของอะไรให้เรากิน เราไปทดลองไก่สองร้าน คือเหมือนเดิมรสชาติเปรี้ยวมาก มันไม่ใช่chicken wing ที่เราซื้อที่แมคโดนัลล์นะทุกคน ตอนนี้เราก็จะกลับไปกินข้าวที่บ้าน เพราะว่าที่บ้านเรามีอาหารไทยให้กิน <laughs> แล้วตอนนี้สภาพเราก็จะไม่เหมือนเดิม
ไม่สวยเหมือนเดิม
เราก็สวยเหมือนเดิมแหละ แต่ว่า
ขาเราไม่เลย
เราจะไปแล้วเราก็จะไปกินข้าวที่บ้านเราตอนนี้ลิ้นพันกันแล้วเนี่ย
ไม่บอกก่อนว่ากินอะไรกินตีน
เราจะไปกินตีนไก่ ตอนนี้อยากกินอะไรเผ็ดๆเราคิดว่าตอนแรกเราคิดว่าจะไปกินที่ร้านไทยคือเคยไปกินแล้วไม่อร่อยเลยจ้า
จ้า
ตอนนี้เราก็รอคนมารับกลับบ้าน <laughs> ตอนนี้พูดจาไม่รู้เรื่องอะไร วันนี้อากาศโคตรร้อนนะร้อนจริง
อืม
ตรงนี้หนูว่าเขาต้องทำ ชายหาดแน่เลยแล้วก็เปิดร้านอะไรเงี้ย
ใช่ สงสัยเขาต้องแบบพัฒนา